สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองครับ วันนี้ก็กลับมาจากฉายหนังก็มาขายรถต่อนะครับ โตโยต้า ประทานโทษนะ Honda City นะครับผม ปี 47 นะฮะ คันนี้เอเบกนะครับผม มีถุงลมนะฮะนิรภัย 2 ลูกนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 55,000 รวมส่งให้นะครับผม ภาษีไม่ขาด 68 นะฮะ รถบางๆ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะฮะ เป็นเกียร์ 2 ระบบนะฮะ ทั้งธรรมดาและออโต้อยู่ในลูกเดียวกันนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมนะฮะ บางๆ ครับ คันนี้เครื่องดีครับผม วิ่งมาจากเชียงใหม่นะฮะ ระยะทาง 846 กิโลนะครับผม มาที่สุรินทร์นะครับ ก็ทดลองวิ่งทางไกลให้แล้วนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะฮะ สำหรับคันนี้เลยนะฮะ แนะนำนะครับ 55,000 รวมส่งให้นะครับผม รถทดลองวิ่งทางไกลให้แล้ว เกียร์นิ่มนะครับคันนี้นะครับผม นะฮะ ช่วงล่างใช้ได้ครับ แอร์เย็นฉ่ำ รถบางๆ นะครับผม ไม่เคยทำสีนะครับ ดูจากสีที่แลกเกอร์ตายนะฮะ อันนี้คือแลกเกอร์ตาย คือเราดูได้เลยว่ารถไม่เคยทำสีนะครับ บางๆ นะครับผม 55,000 รวมส่งให้นะครับผม นะฮะ ก็สนใจก็โทรมา มีรีโมทกันขโมย กุญแจสำรองสองลูก รถเคยติดตั้งแก๊สมานะครับคันนี้ครับผม นะฮะ แต่ผมยังไม่ได้ถอดนะครับ ก็แก๊สนี่ระบบใช้ไม่ค่อย เจ้าของติดมาแล้วแต่ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็ผมจะถอดเป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าน้ำมันก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับ สำหรับรถนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับผม บางๆ หน้าเดิมหลังเดิม รับประกันกระจกทุกบานเป็นของ Honda หมดเลยนะครับ สนใจก็มาดูรถก่อนก็ได้นะครับ รถอยู่ที่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม 55,000 เครื่องดีมากนะครับผม การันตีให้เลยเพราะว่าผมวิ่งมาจากเชียงใหม่นะครับผม เดิมบางทั้งคันนะครับ สนใจก็มาชมได้นะครับผม ไว้ก็ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม รับประกันว่าดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ก็แล้วกันนะครับผม เนี่ย เหลืออยู่แค่สองคันนะตอนนี้นะครับผม เหลืออยู่แค่สองคันเท่านั้นนะครับ นี่ 0933736126 โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ รถอยู่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม 55,000 รวมส่งให้นะครับผม ไม่เกิน 400 โลส่งให้ฟรีนะครับ สนใจก็โทรมานะครับผม นะฮะ ถ้าราคาต่อรองก็ต้องมารับเองนะครับผม เราไม่ได้ส่งให้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เอกสารคู่มือครบนะครับผม รถโอนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ เลขสวยๆ นะฮะ 9137 ครับผม สนใจก็ทักมานะครับ นะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม นะฮะ 0933736126 ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ